เอาถุงมาแล้วถุงถุงต้มนานกุ้งหดหมดจบครับต้มนานแล้วเนื้อกุ้งมันจะหด อะไรนะ สิ
อ่าคั่วแห้งกับยำวุ้นเส้น
อันนี้คั่วแห้งอันนี้ยำวุ้นเส้นอันนี้คั่วแห้งหมูอยู่ด้วยกัน
ไม่ไหว
ก็ลวกหมูก่อนหมูต้องเอาไปใช้กับคั่วแห้งอันนี้แบ่งเป็นยำที่หนึ่งแล้วก็เป็นคั่วแห้งอีกที่หนึ่ง อ้าวไปแล้วก็แบ่งหมูออกเป็นสองที่อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นลวกได้เลย
มีจ้า จ้ะ
มีข้าวผัดแหนมมาเดี๋ยวก็ทำน้ำยำ น้ำปลาครับ น้ำมะนาว น้ำเชื่อมใส่พริกสักหน่อยครับ อันนี้พริก
โอ้ยเขาเผ็ดน้อย
เอาเหรอเผ็ดน้อยเอามาละแยกยังไม่ได้คนตาเอามาได้เยอะ อันนี้เป็นหมูคั่วพริกเกลือ
เกลือราดข้าว
หมูคั่วพริกเกลือราดข้าวครับก็ใส่แป้งเกล็ดคลุกกับแป้งกรอบก่อนแล้วก็ค่อยใส่แป้งเกล็ดเดี๋ยวผมตั้งกระทะต่อเลยครับ ส่วนนี้เป็นข้าวผัดปูใส่สีด้วยน้ำมันน้ำพริกเผาสักหน่อย อันนี้เป็นผงข้าวผัดใส่ผงข้าวผัดไปครับใส่ผักลงไปครับ ข้าวผัด ทอดเลยครับหมูผัดพริกเกลือ เจ้านี้กินไม่เผ็ดก็ใส่พริกนิดเดียวครับ กระเทียมกับพริก ชูรสน้ำตาลครับ ซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาว ก็ใส่น้ำมันงาให้หอมๆหน่อย แล้วก็หมูที่ทอดครับใส่ลงไปเลย ลืมไปว่าเขากินไม่เผ็ด แล้วก็ต้นหอมครับ กับกระเทียมเจียว ใส่ถุงไปครับส่งให้ลูกค้าเป็นอะไรนะ
ข้าวผัดแหนมไม่น้ำตาล
อ๋อข้าวผัดแหนมไม่น้ำตาลอันนี้ข้าวผัดปูปกติ
ปูปกติ
ข้าวผัดปู เป็นผง ผมใช้ผงข้าวผัดนะครับเป็นผงข้าวผัดที่ร้าน ใส่ผงข้าวผัดช้อนชาหนึ่งก็ใช้ได้กับข้าวผัดแล้วครับ อันนี้ต้มยำกุ้งน้ำอะไร
น้ำข้น
น้ำข้น
ข้าวผัดแหนม
อันนี้ข้าวผัดไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ผมก็จะใช้เกลือ ก็ ใส่รสดีไปสักหน่อยครับ แล้วก็ใส่สีด้วยน้ำมันน้ำพริกเผา ใส่ไข่หนึ่งใบครับ ก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงไปด้วยครับ ไม่ใส่น้ำตาลก็ แค่เกลือกับผง ปรุงรสสักหน่อยได้แล้วครับ
ต้มยำกุ้ง
ต่อไปก็เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ ใส่น้ำซุปไปหนึ่งเฟี้ยแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำได้เลยครับน้ำพริกเผาครับ ใส่สีสักนิดหนึ่ง ผมก็จะปรุงเลยครับ
ข้าวผัดแหนมรอที่
โรยใส่รสใส่น้ำตาล
ข้าวผัดปูรอต้มยำ
น้ำปลาน้ำมะนาวครับ ตามด้วยกุ้งเลยหยอดนมได้เลยครับพอน้ำข้น เอาถุงมาแล้วถุงถุงต้มนานกุ้งหดหมด จัดใส่ถุงให้เรียบร้อยก็จบครับต้มนานแล้วเนื้อกุ้งมันจะหด เอาไป